อ่ะช่วงนี้นะครับเดี๋ยวเอ่อเราที่ยังไม่ได้พูดนะฮะถึงเรื่องหนึ่งนะครับนอกจากเรื่องของสถานการณ์โควิดก็คือ
อืมฮึ ครับ อืม
ตอนนี้เรามีภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์อยู่
ใช่
นะครับแต่ว่าเราเริ่มจะมีการที่จะอาจจะขยายนะฮะพื้นที่การท่องเที่ยวด้วยการเสนอ
อืมฮึ ครับ อืม
นะฮะสบส
ครับ
ในการเปิดกระบี่-พังงานะฮะรับนักท่องเที่ยวต่างชาติ
อ่า อืม
ซึ่งจะเปิดภายในเสนอว่าภายในเอ่อเสนอภายในสอง
อันดามัน
สองวันนี้
อ่าฮะ
นะฮะยี่สิบสอง กรกฎาคมนี้ด้วย
ยี่สิบสองอืม
นะครับอ่ะเดี๋ยวพูดคุยกับคุณยุทธศักดิ์ สุภสรครับ
ครับ
ผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยอยู่ในสายกับเราแล้วนะครับสวัสดีครับท่านผู้ว่าครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีทั้งสองท่านครับ
ครับผม อืม
ครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับความเคลื่อนไหวนะฮะในการที่จะนำเสนอชงสบสนะฮะจะเปิด
อืม อืม
กระบี่-พังงารับต่างชาติครับผม
อืม
ครับอันนี้ก็ต้องต้องเรียนขอย้อนความนิดหนึ่งนะครับก็
อ่าฮะ
ได้เลยครับ
เป็นตามนโยบายของท่านท่านนายกรัฐมนตรีนะครับถ้าจำกันได้หนึ่งร้อยยี่สิบวันในการเปิดประเทศในพื้นที่ที่มีความพร้อมก่อนนะครับแล้วก็เราก็นำเสนอไปมันจะมีทั้งหมดสิบพื้นที่นำร่องด้วยกันนะครับก็เริ่มต้นที่ในส่วนของภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคมใช่ไหมครับ
ครับ อืม ภูเก็ต อืมใช่ฮะ
แล้วก็หลังจากนั้นวันที่สิบห้ากรกฎาคมเราก็สามารถจะเปิดในส่วนของพื้นที่อีกสามเกาะก็คือในส่วนของสมุยพะงันแล้วก็เต่าภายใต้ที่ชื่อว่าสมุย พลัสโมเดลนะครับ
plus model อ่าฮะ
ครับ
แล้วหลังนะแล้วหลังจากนั้นปั๊บเนี่ยนะในส่วนที่เป็นพื้นที่เกาะเนี่ยเราก็จะมีที่จะเปิดอีกนะครับ
อืม
ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเพื่อเป็นการที่จะทำให้เดินการเดินทางประเทศไทยนั้นมีความน่าสนใจเพิ่มมากขึ้นเพราะว่าหลายคนก็บอกว่าถ้าเกิดมาอยู่ที่ใดที่หนึ่งสิบสี่วันเนี่ย
อืม
นะครับถ้าเกิดมันสามารถไปที่อื่นได้เนี่ยมันก็จะสามารถจะเพิ่ม
อืม
ปริมาณความต้องการจะเข้ามาได้อีกนั่นคือสาเหตุว่าทำไม
ครับ
ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาท่านพิพัฒน์รัชกิจประการถึงได้บอกว่าถ้างั้นจะลองดูซิว่า
อืม
เราจะทำเป็นส่วนขยาย
อืม
นะครับไปจากภูเก็ตนะครับก็คือในส่วนของไปที่กระบี่โดยเฉพาะในพื้นที่เกาะเหมือนกันก็คือในส่วนของเกาะพีพีเกาะไหงเกาะไร่เลนะครับซึ่งต้องเรียนนะฮะว่าทั้งสามเกาะทั้งในกระบี่เนี่ยเขาฉีดวัคซีนกันหมดแล้วนะครับ
อ่า ครับ อืม
ครับ
อืม
ส่วนอีกนะครับเราก็สามารถจะต่อไปยังพังงาเพราะอยู่จังหวัดติดๆกันถูกไหมครับรวมทั้งที่เกาะอย่างนะเกาะยาวด้วยนะครับแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือว่าก็น่าจะเป็นการเชื่อมนะครับภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์กับสมุยพลัสเข้าด้วยกัน
ครับอยู่ฝั่งเดียวกันอืม ครับ
ใช่ไหมฮะเช่นอยู่ภูเก็ตสักเจ็ดวันหลังจาก swab ครั้งที่สองวันที่หกที่เจ็ดแล้วเนี่ยก็บินไปเที่ยวสามเกาะได้อีกก็จะเป็นการกระจายนักเที่ยวกระจายรายได้ไปยังชุมชนท้องถิ่นต่อไปครับนี่คือแนวคิดสำหรับในการพื้นที่เกาะนะครับแต่ขณะเดียวกันเนี่ยนะครับเราก็มีพื้นที่บกนะครับก็คือเป็นพื้นที่ที่ไม่ใช่เกาะอย่างเช่น
อ่า อ่า อือหือ
ครับ
ในส่วนของพัทยา
ครับ
นะครับเชียงใหม่นะครับหัวหินชะอำแล้วก็แม้กระทั่งกรุงเทพเองนะครับก็เราก็อยู่ในไทม์ไลน์ที่เราพยายามจะเปิดให้ได้ประมาณในไตรมาสสามหรือไตรมาสสี่ตามนโยบายรัฐบาลครับแต่ว่าอาจจะต้องมีความ
อืม
รัดกุมหน่อยนึงเนื่องจากว่าเป็นพื้นที่ดินนะฮะมันไม่ใช่เกาะที่เราสามารถ
ครับ
control การเข้าออกได้
ครับ
อืม
ดังนั้นเนี่ยคงต้องเตรียมแผนที่ดีทั้งเรื่องแผนเผชิญเหตุนะครับการแผนในเรื่องของกระจายวัคซีนนะครับซึ่งก็ยังอยู่ในไทม์ไลน์ของการเปิดทยอยเปิดประเทศตามนโยบายรัฐบาลอยู่ครับ
อืมครับ
อ๋อนะฮะโดยสรุปก็คือว่าเอ่อเหมือนกับว่ากระบี่พังงาเนี่ยเป็นจังหวัดที่ใกล้กับภูเก็ตซึ่งเป็น
อือฮึ
sandbox อยู่แล้ว
ครับ
นะครับฉะนั้นเนี่ยแทนที่จะ สิบสี่ วันค่อยออกจากภูเก็ตก็ถ้าเกิดเชื่อมมันนี้ได้
อืม
ใช่ครับ
อืม
ก็จะลดลงเป็น
ครับ
เจ็ด วัน swab ครั้งที่สอง
อืม
แล้วก็สามารถไปในพังงากระบี่ต่อได้อย่างนั้นใช่ไหมฮะ
อืม มันจะขยายความน่าสนใจขึ้นนะนะฮะ
ใช่ครับ
อือฮึ
ใช่ครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยคือต้องต้องเรียนว่าเราเองก็พยายามที่จะให้เขาบินตรงเข้าเข้าภูเก็ตถูกไหมครับตั้งจาก
ครับ
ครับ
ภูเก็ต
อืม
ก็อยู่คือว่าจริงๆเนี่ยถ้าเกิดดูตาม มาตรการในการควบคุมโรคเนี่ยวันแรกที่เขามาถึงที่สนามบินเนี่ยเขาต้องตรวจ
ครับ
อืม
swab test ก่อนถูกไหมครับแล้วก็เข้าไปรอในห้องพัก
อืม อะฮะ
จนกระทั่งผลตรวจออกมาเป็นลบเนี่ยเขาถึงสามารถเดินทางออกไปท่องเที่ยวในจังหวัดภูเก็ตได้โดยที่ไม่ต้องกักตัว
อืม
แต่วันที่หกหรือวันที่เจ็ดเนี่ยเขาต้อง swab อีกครั้งหนึ่งก่อนดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาจะออกนอกเกาะในวันที่เจ็ด
ครับ อืม
เพื่อไปยังพื้นที่อื่นอย่างเช่นกระบี่เนี่ย
อืม
ผมคิดว่าในมิติเนี้ยคนกระบี่ก็น่าจะดีใจนะครับว่าอย่างน้อย swab มาสองครั้งแล้ว
ถูกต้อง อืม ต้องสองครั้งแล้วอ่ะอืม
ถ้าเกิด นะแล้วก็เขาก็ปลอดภัยคนกระบี่ก็น่าจะ happy นะครับในส่วน
อือฮึ
ครับ
ก็เลยนะครับก็ในความคิดแล้วอย่างเมื่อกี้ที่บอกด้วยเหมือนกันนะฮะว่า
ครับ
ถ้าเราสามารถที่จะขยายเป็นเจ็ดบวกเจ็ดได้ปั๊บเนี่ยความน่าสนใจก็จะเพิ่มมากขึ้นเพราะบางคนบอกว่าเจ็ดวันเบื่อแล้วล่ะนะฮะเอาเที่ยวที่อื่นไปเที่ยวธรรมชาติ
อืม ถูก อืม
อืม
ก็อย่างที่ผมเรียนเมื่อสักครู่นะฮะว่ามันก็จะได้มิติการกระจายรายได้นะครับ
อือฮึ
อย่างพื้นที่อื่นซึ่งคนในพื้นที่เองไม่ว่าจะเป็นท่องเที่ยวชุมชน
อือฮึ
นะครับหรือพวก เศรษฐกิจฐานรากนะครับหรือโรงแรมมันก็มีการกระจายตัวมากขึ้นซึ่งผมคิดว่าในสถานการณ์ที่เราเผชิญกับการระบาดของโควิดมามากกว่าปีนึงแล้วเนี่ย
ครับ
นะครับการกระจายรายได้เป็นเรื่องที่สำคัญอย่างน้อยที่สุดก็เป็นกำลังใจให้ผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเนี่ย
อืม ครับ
มีกำลังใจที่จะกลับมาดำเนินธุรกิจอีกครั้งหนึ่งครับ
อื
อืมอย่างว่าว่าสามจังหวัดนี้เนี่ยรายได้จากการท่องเที่ยวแทบจะ
ม
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่อือฮึ
นะฮะของทั้งหมดเลยแล้วก็มา
ใช่ครับ
อือฮึ
จากต่างชาติด้วย
ครับ
นะครับเอ่อทีนี้เอ่อถ้าย้อนกลับไปที่ตัว Sandbox เนี่ยแหละฮะเอ่อตอนนี้เนี่ยประสบความสำเร็จแค่ไหนอย่างไรฮะ
อืม ภูเก็ต ผ่านมาครึ่งเดือนกว่าละ อือฮึ เป็นไงบ้างฮะ
ครับเออจริงๆก็ประมาณเอ่อยี่สิบเอ่อสิบเก้า ยี่สิบวันนะฮะที่เริ่มต้นมาก็ต้องถือว่าเอ่อมีแนวโน้มที่ดีขึ้นนะครับ
อืม
ครับ
ก็คือในส่วนของตัวอย่างเช่นจำนวนนักท่องเที่ยวตอนนี้ก็ผมว่ามากกว่า
อือฮึ อือฮึ
ครับ
ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักเที่ยวที่มาจากระยะไกลแน่นอนก็มีคนไทยบางส่วนที่กลับเข้าบ้านด้วยและ
อืม อืม
ไม่อยากกักตัวที่กรุงเทพก็บินเข้าไปอยู่ที่ภูเก็ตนะครับแต่ยังไงก็
ครับ
ครับ
แล้วแต่เนี่ยเขาก็ต้องใช้จ่ายเงินในส่วนตรงนั้นนะครับอันที่สองเนี่ยนะครับมาตรการในการควบคุมโรคก็ต้องยอมรับนะครับว่าเราสามารถที่จะคัดกรองเจอคนที่เดินทางมาจากต่างประเทศถึงจะมาจากประเทศที่มีความเสี่ยงต่ำมีการฉีดวัคซีนมาแล้วแล้วก็ต้องมีโควิดเราก็ยังเจออีกนั่นแสดงเห็นว่าระบบของเราเนี่ยมันทำให้เกิดความมั่นใจได้ว่าเรามีการคัดกรองที่ดี
อืม ครับ อืม อืม
นะครับและขณะเดียวกันก็มูลค่าทางเศรษฐกิจตอนนี้นะครับต้องเรียนนะครับว่ามีการจองห้องพักนะครับซึ่งการจองห้องพักนี่ต้องชำระเงินก่อนนะครับจึงจะออก ซี โอ อี ได้ตอนนี้
อ่า
ครับ
มากกว่าผมว่าเกือบ สองแสนสามหมื่น ห้องไปที่เรียบร้อยนะ
โอ้
room night ไปที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็
อืม อือฮึ
อืม
ยอดจองตอนนี้ทะลุ เดือนกุมภาพันธ์ปีกุมภาพันธ์ปีหน้าไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับนั่นถ้าเกิดดู
อื ม
ข้อมูลตัวเลขอย่างที่ผมนำเรียนเมื่อสักครู่นี้ก็ยังเห็นว่าก็เริ่มต้นได้ค่อนข้างดีนะครับเริ่มต้นได้ดีเลยทีเดียวครับผม
อือฮึ
ครับผม
อืม
อ่าแต่ทีนี้ความคิดเห็นของคุณผู้ฟังที่บอกว่านักท่องเที่ยวยุโรปที่กลับจากไทยเนี่ยต้องกักตัวสิบสี่
อืม อือฮึ
วัน
อือฮึ
อันนี้อาจจะเป็นปัญหาให้นักท่องเที่ยวคิดหนักในความเป็นจริงแล้วเขากังวลเรื่องนี้ไหมฮะ
อือฮึจากยุโรป
เออที่จริงแล้วเนี่ยเราก็กลัวเหมือนกันเพราะจริงๆแล้วเนี่ยหลายๆประเทศเนี่ยนะครับเราก็เอ่อหนึ่งต้องดูก่อนนะครับว่าในยุโรปเองนะครับ
อืม ครับ
ครับ
เพิ่งมีการประกาศนะครับแต่ว่าเราเองเนี่ยเรามีประเทศที่สามารถเดินทางมาประเทศไทยได้เนี่ยประมาณหกสิบเก้าประเทศซึ่งรวมบางประเทศที่เขากักตัวไม่กักตัวก็
อือฮึ อืม
ครับ
ต้องยอมรับนะครับแต่ว่าเขาอาจก็อาจจะมีประเด็นบ้างแต่ก็ต้องเรียนเหมือนกันว่าเอ่อสิ่งที่เรามองไปเนี่ยคือมองไตรมาสสี่ซะก่อนนะครับการ
ครับ
ครับ
กลับมาทำในเดือนกรกฎาคมก็เหมือนเป็นการทดลองระบบนะครับแล้วก็จริงๆเนี่ยมันเป็นช่วงฤดูร้อนในในในต่างประเทศซึ่งมันก็ใกล้จะหมดแล้วแหละฮะเพราะว่าพฤศจิกรกฎาคมพอสิงหามันก็จะเริ่ม
ใช่ อืม
พูดง่ายๆก็เริ่มเหมือนถ้าเกิดทีมฟุตบอลก็จะเตะแล้วนะฮะถ้าเกิด
อ่า
อ่าอ่าอ่า
อย่างนั้นปั๊บคนก็จะไม่เดินทางแต่ว่า
อืม
ผมคิดว่ามันก็เป็นการทดลองระบบที่ทำให้เห็นว่าเราสามารถเปิดรับท่องเที่ยวได้
อืม
อืม
นั้นถึงแม้ว่าจะกักตัวก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับการเดินทางจากประเทศอังกฤษมาประเทศไทยเอง
อือฮึ อืม
เนื่องจากประเทศไทยอยู่ในเขาเรียกว่า list ที่เรียก amber list นะฮะก็ต้องโดน
อ่าฮะ
ครับ
home quarantine สิบวันตอนนี้ก็ปรากฏว่าในสื่อของอังกฤษก็บอกนะครับว่าจำนวนนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาที่ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เนี่ย
อืม อืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มาจากประเทศอังกฤษนั้นผมก็คิดว่าก็มีผลกระทบบ้างแต่ว่า
อืม อือฮึ
แต่อย่าลืมนะครับว่าเราไม่ได้เดินทางมาต่างประเทศคนบางคนอยากจะมาเดินทางต่างประเทศเป็นเวลาปีกว่าแล้วบางทีก็ยอมแลกกับการจะต้องโดนกักตัวครับ
ถูก อืม
อ๋องั้นงั้นหมายความว่าเอ่อข่าวเมื่อ สี่ วันที่แล้วได้นะฮะที่อี
ครับ
ยู เนี่ยเอ่อถอดไทยจาก white list นะฮะหรือว่าถอดอ่าเอ่อไทยจากบัญชีประเทศปลอดภัย
อ่า ประเทศปลอดภัยอือฮึ
อันนี้ไม่ได้มีผลกับนักท่องเที่ยวที่จะมา sandbox ใช่ไหมครับ
ตอนนี้ยังครับเพราะตัวเลขการ
อือฮึ
book การตั๋วเครื่องบินอะไรก็ยังยังเดินหน้าอยู่นะครับล่าสุดเนี่ยเดี๋ยววันที่เมื่อตั้งแต่เมื่อวานนี้นะสิงคโปร์แอร์ไลน์ก็เปิด
อืม ครับ
flight นะครับเอ่อเพิ่ม
อือฮึ
flight เป็น double daily จากอังกฤษนะเข้าสู่ที่สิงคโปร์และเพื่อจะต่อเครื่องเข้าภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์นะครับแล้วก็
อ๋อ อือฮึ
ในส่วนของทางคาเธ่ย์แปซิฟิกก็ประกาศบินจากฮ่องกงเข้า
ฮ่องกงอือฮึ
เข้าภูเก็ตด้วยเช่นกันนั้นผมคิดว่าถ้าเรา พยายามสื่อสารทำความเข้าใจนะครับว่าโอเคภาพรวมของประเทศมันจะมีคนระบาดเยอะนะครับเพราะเราตรวจมากเนี่ยเป็นหมื่นกว่าคนเนี่ยนะครับแต่ถ้าเกิดไปดูของภูเก็ตแล้วเนี่ยเขาเป็นตัวเลขหลักเดียวมาโดยตลอดนะครับดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าเราต้องพยายามสื่อสารทำความเข้าใจแยกออกไปว่าหมื่นกว่าคนนั้นไม่ใช่ที่ภูเก็ตนะครับแต่ว่าเป็นภาพรวมของทั้งประเทศส่วนภูเก็ตนั้นจำนวนน้อยแล้วก็สามารถที่จะท่องเที่ยวได้อย่างสบายใจปลอดภัยทั้งที่คนมาเที่ยวและคนที่อยู่ครับ
อือฮึ อืม อืม ใช่ฮะ อืม
ครับ
อื
อ๋อที่ว่าจะเสนอวันที่
ม
ยี่สิบสองเนี่ยหมายความว่าอีกสองจังหวัดอย่าง
อืมพังงากระบี่อือฮึ
เอ่อ อ่า คือสสภาพสถานภาพตอนนี้คือพร้อมแล้วใช่ไหมฮะที่จะ
ฮะ
อือฮึ
ดำเนินมาตรการเดียวกับภูเก็ต
อือฮึ
หมายถึง
ที่จริงในการเตรียมความพร้อมเนี่ยเรามองกันหลายหลายมิตินะครับ
ครับ
ครับ
อย่างกรณีของภูเก็ตก็ดีหรือสมุยก็ดีที่สามารถเปิดตัวได้เนี่ยเราให้เขาเตรียมความพร้อมเนี่ยคืออย่างน้อยก็ต้องมีเขาเรียกว่าต้องมีห้าแผนนะครับที่สามารถทำไปในพร้อมกันได้อันที่หนึ่งแน่นอนการกระจายวัคซีนครับ
อืม อ่า อืม
เป้าหมายคือต้องสร้างภูมิคุ้มกันหมู่จะต้องอย่างน้อยก็ต้อง
ให้ทั่วถึง อืม
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรในพื้นที่ทั้งคนในทะเบียนบ้านและนอกทะเบียนบ้านนะครับ
ครับ
อันที่สองเนี่ยคือการแผนพัฒนา
ครับ
เพื่อสร้างความประทับใจนะครับว่าเราจะต้อนรับนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้มีอะไรที่เขาประทับใจบ้างนะครับ
อืม ครับ
อันที่สามคือแผนด้านการตลาดนี่น่าจะเป็นหน้าที่โดยตรงของททท
อือฮึ อืม
นะครับแผนที่สี่เนี่ยเป็นแผนเผชิญเหตุนะครับเราก็ต้องคิดแผน
อืม
บี ไว้ว่าถ้าเกิดมันมีผู้ติดเชื้อจะต้องทำยังไงเมื่อไหร่จะยุตินะครับแล้ว
อืม หนึ่งของสามอือฮึ
นะฮะและสุดท้ายก็คือแผนที่ห้าก็คือในเรื่องของแผนสื่อสารทำความเข้าใจกับคนในพื้นที่กับนอกพื้นที่ว่าที่เราทำเนี่ยมันมีความมั่นใจมากน้อยขนาดไหนนะครับดังนั้นเนี่ย
อืม อืม อือฮึ
ถ้าถามว่าทั้งสองจังหวัดนั้นพร้อมไหม
ครับ
ครับ
ต้องดูเพราะไม่ไม่ได้ทั้งจังหวัดนะครับเป็นบางพื้นที่ซึ่งอย่างที่ผมเรียนตอนต้นนะครับว่าอย่าง
อือฮึ
อืม
อืม
กรณีของกระบี่เนี่ย
อืม
ไหงไล่เล
อ่า
อ่า
นะครับ พี พี เนี่ยน่าจะฉีดเกือบหมดแล้วล่ะครับในส่วนของของวัคซีนครับ
อื
ครับผม
ม
นะฮะอ่ะก็อ่าทีนี้อ่านอกจากเรื่องของอ่ากระบี่นะฮะแล้วก็ภูเก็ตที่เป็นจังหวัดใกล้เคียงนะฮะสมมตินะฮะมองในอนาคตว่าอ่าพอขยายมาเป็นกระบี่-พังงานะฮะนอกจากภูเก็ตแล้วประสบความสำเร็จ
ครับ อือฮึ อืม อืม อืม
นะครับอ่าจังหวัดอื่นที่เขามีแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยผมว่าเขาก็รอคอย
อืม อืม
โอกาสที่จะฟื้นเหมือนกันมีโครงการไปยังจังหวัดอื่นๆพิจารณาอยู่ไหมครับ
อืม อือฮึ
ตอนนี้อย่างที่เรียนนะครับว่าเราเสนอไปสิบพื้นที่นำร่องนะครับซึ่งโดยนโยบายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวกีฬาเนี่ยท่านก็พร้อมที่จะปรับมีการปรับเปลี่ยน
สิบพื้นที่นำร่องอือฮึ อืม อือฮึ
สิ่งสำคัญที่สุดก็คือเสียงของพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดนะครับ
อือฮึ
ครับ
ถ้าเกิดสมมติว่าในส่วนของภาคธุรกิจบอกพร้อมแต่ภาคประชาชนบอกไม่พร้อม
อืม
ภาคราชการบอกไม่พร้อมเนี่ยยังไงก็ไม่ได้นะครับต้องเรียนเป็นตัวอย่างว่าอย่างกรณีของทางภูเก็ตก็ดีหรือสมุยก็ดีเนี่ย
อือฮึ อ่า
นะครับเขาพูดง่ายว่าเป็น one voice นะเสียงเดียวกันนะว่าเขาต้องการจะเปิดเปิดเมืองเปิดต้อนรับท่องเที่ยวนะครับ
อือฮึ อืม ครับ
ดังนั้นเนี่ยถ้าพื้นที่ไหนที่มีความพร้อมนะครับขอให้ทุกภาคส่วนได้แสดงเจตจำนงเนี่ยผมคิดว่าในส่วนตรงนี้ทางกระทรวงการท่องเที่ยวกีฬาและการท่องเที่ยวไทยก็พร้อมที่จะน้อมรับนะครับแล้วก็ดำเนินการให้เป็นไปตามความตั้งใจของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ครับ
อืม อือฮึ เบื้องต้นนี้เราจะเอาเฉพาะในพื้นที่ที่เป็นทะเลกันก่อนใช่ไหมฮะอือฮึ
พื้นที่เกาะเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ง่ายในกรณีที่เราทำเป็น sandbox นะฮะเพื่อทดลองเพราะถ้าเกิด
อืม
อ๋อ
ยังไงอย่างที่เรียนเมื่อสักครู่ว่าถ้าเกิดมันเกิดเป็นมีเหตุการณ์อะไรขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถที่จะควบคุมได้ก็อย่างภูเก็ตเนี่ยฮะเรา
ครับ
ทางอากาศใช่ไหมครับ
อืม
ครับ
หรือทางบกก็ที่ท่าด่านชัดชัยแค่นั้นเองนะครับส่วนทางน้ำเองตอนนี้ก็อนุญาตให้สัญจรแค่สามท่าเรืออย่างนี้เป็นต้นคือเราสามารถควบคุมได้อย่างที่เรียนนะครับว่าถ้าเกิดกรณีเป็นพื้นที่บกเนี่ยเข้าได้ทุกที่ทุกทางเนี่ยการควบคุมคนโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่พื้นที่ที่ฉีดวัคซีนเนี่ยได้
อือฮึ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ยถ้าเกิดเราไม่ควบคุมการไหลเข้าของคนแล้วถ้าเกิดคนที่ไม่ฉีดวัคซีนเข้ามาเนี่ยมันก็จะทำลายระบบเรื่องของภูมิคุ้มกันหมู่ในพื้นที่ถูกไหมครับซึ่งอาจจะทำให้คนในพื้นที่ไม่สบายใจเกิดความไม่มั่นใจเรื่องความปลอดภัยนั่นเป็นสิ่งที่จะต้องมีการควบคุมการเพิ่มการเข้าของออกของคนอยู่ตลอดเวลาครับ
ครับ
อื
อ๋อฉะนั้นก็เป็นไปตามข่าวที่ว่าอ่าอย่างชลบุรีเนี่ยนะฮะหรือว่าอ่าโซนพัทยาที่เอ่อเรียกว่าขาดรายได้มานานเนี่ยอาจจะยังยังไม่ได้ใช่ไหมฮะ
ม อือฮึ อือฮึ
ก็คือผมเชื่อว่าอย่างที่เรียนสู้นะฮะว่าเรื่องแผนวัคซีนใช่ไหมฮะคราวนี้ต้องดูว่า
ยัง ครับ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ยังไงอย่างกรณีพัทยาเนี่ย
อืม
ก็จะเอาในส่วนของสามพื้นที่ก็คือในส่วนของเทศบาลพัทยาอำเภอบางละมุงแล้วก็อำเภอสัตหีบใช่ไหมครับหรือต้อง
อืม อืม
อืม
ขีดตรงไหนหรือถ้ากรณีอย่างหัวหินชะอำก็เหมือนกันนะครับเขาเรียกว่าเป็นไทยแลนด์ริเวล่าเนี่ยนะครับเขาก็ต้องขีดเส้นถ้านึกภาพบอกถ้ามาปุ๊บเลี้ยวซ้ายปุ๊บจะไปชะอำมันก็ต้องต่อท่ายางต่อหัวหินใช่ไหมฮะก็ต้องมี
ครับ อืม ครับ
อืม
ง่ายๆว่าเหมือนจะต้องมีด่านนะฮะเพราะถ้าเกิดใครเข้าออกโดยที่ โดยที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนหรืออะไรเงี้ยมันก็จะทำให้เกิดความไม่สบายใจในพื้นที่นะครับแต่ขณะเดียวกันต้องคำนึงถึงการใช้ชีวิตที่ปกติของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ที่ต้องสัญจรไปมาอยู่ตลอดเวลาดังนั้นเนี่ยมันมันคงไม่ได้ด้านเดียวนะครับคงต้องดูหลายๆด้านผมจึงเรียนนะฮะว่ามันต้องเป็นความยินยอมพร้อมใจของคนในพื้นที่เป็นหลักและทุกคนต้องพูดเสียงเดียวกันว่า
อืมอืม ครับ
ครับ
อยากจะทำอยากจะเดินหน้าในส่วนของการเปิดเมืองเปิดประเทศครับ
อื
อืมเท่ากับว่าตอนนี้ทททเนี่ยก็พร้อมแต่ว่าขอให้
ม อืม
สมมติว่านะฮะราชบุรีสวนผึ้งอ่ะสมมตินะครับ
อืม อืม
ฮะ
โซน
ก็อยากจะทำ
อยากจะทำนะคือก็ต้องสำรวจความคิดเห็น
อืม อืม
นะข้าราชการประชาชนแถวนั้นก่อนว่าพร้อมไหมถ้าเกิดเขาพร้อมใจที่จะเปิดเนี่ยเสนอมาทททก็พร้อมจะชงเรื่องประมาณนี้ป่ะฮะ
เป็นหนึ่งเดียวอืม อืม
ใช่ครับเพราะจริงๆเนี่ยทางศบคก็ได้มอบหมายให้ทททแล้วก็กระทรวงการที่กีฬาและทททเนี่ยเป็นหน่วยหน่วยในการบูรณาการในการพิจารณาในการเปิดพื้นที่เพื่อรับนักท่องเที่ยวต่างชาติอยู่แล้วครับดังนั้นเนี่ยเราพร้อมจะทำงานกับทุกภาคส่วนนะครับ
อืม
อืม
ขอให้มีความสบายใจแต่ต้องเรียนเน้นย้ำนะครับหลักการสำคัญที่สุดของการที่จะเปิดเมืองเปิดประเทศเนี่ยนะครับ
อืม ครับ
ก็คือความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนคนไทยเป็นสำคัญแล้วก็
อ่า อันนั้นชัดเจน
ต้องสอดคล้องกับนะฮะเรื่องของเรื่องของแผนการกระจายวัคซีนด้วยครับ
อืม อืม
อื มนะครับอ่ะก็น่าจะครบถ้วนนะครับทุกประเด็นนะครับขอบคุณนะครับคุณยุทธ
ครับผม
ครับ
ศักดิ์ครับ
ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับต้องสอนทางครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชัดเจน
ครับ
ชัด